อ่ะเป็นยังไงบ้างคุณไอซ์ได้เข้าไปสำรวจอย่าง
ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นแบบfeel collection ใหม่แล้วก็เป็น Exclusive Collection ของ Hey1 ด้วยครับผม
จริงๆเราเป็นคนชื่นชอบแค่ไหนกับ
เชิญชวนครับ
art toy
จริงๆ art toy คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไป1,000%ไปตัวใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือนพองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
บานปลายเหรอ อย่างพอเข้าวงการมาแล้วเราชื่นชอบแบบไหนหรือว่าจะต้องชอบแบบตัว limited หรือชอบเอาใจเลย
เอาตามใจเลยจริงๆใช่คือแบบเราอะก็จะชอบแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะแต่ว่าส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอเรื่องเป็น art toy เงี้ยมันจะยากนึงคือมันจะต้องบางทีมันเป็น limited บ้างนู่นนี่ เราเป็นขนาดนั้นป่ะหรือว่าตัวไหนว่างเราก็เอาตัวนั้น
คือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็พยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มือเราขึ้นไหมเวลาเปิดกล่อง
เอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่
อุ้ย
ไม่เห็นเลย
ามันก็ต้องซื้อแบบ ทั้ง
มันก็ต้องได้อยู่แล้วเปล่า
แพ็คไง
ซื้อยกบล็อก
ซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบ ก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะ
หมดไปเยอะไหมอะ
เออก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้ว แต่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน
ที่จริงเราชอบแบบไหนชอบแบบเป็น figure หรือชอบแบบเป็นห้อยๆหรือเป็นขด
ผมจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราจะชอบเอาไปตั้งคือ
โมเดลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราอาจจะมีเหมือนแบบ ตอนนี้ก็จะมีตู้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
บานปลายแล้ว
คือตู้เท่ากับจริงจัง
ใช่ครับ
ฝาก Pop-up Store หน่อยเร็วถึงวันที่
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่
9
River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันน่ารักดีครับ
พี่ย้อนกลับไปทริปทะเลเป็นไงบ้างกับแก๊งอันธพาลของเรา
โอ้ยสนุกสนุกสนาน ก็แบบ เหมือนได้ไปพักผ่อนหลังจากที่อยู่กันมานานเลยแบบหลายเดือน เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเลยหกตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยครับผมจนถึงเดือนหกอะไรเงี้ยก็คือครึ่งปีเลยก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแบบอย่างฮาร์ดโหดอย่างหนักหน่วงอะไรเงี้ยก็ได้แบบพอจบปุ๊บก็นัดกันเลย คือจริงๆจริงๆนัดกันตั้งแต่ก่อนจบแล้วฮะว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีสักทริปต้องมีสักทริปต้องมาเพราะว่าแบบตอนช่วง
เรียนจบอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เหมือนเรียนจบเลย
เออเป็นทริปเรียนจบแล้วแบบเป็นคือจริงๆอะตอนแรกอะมันเริ่มมาจากว่าพี่นายเป็น feel แบบ ช่วงนี้เราหุ่นดี เพราะว่าบนละครเวที
อ๋อหลายรอบแล้วมันโชว์หลายรอบแล้ว
คือบนละครเวทีเราถอดเสื้ออยู่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยเราพวกเราก็แบบฟิตกันมาอยู่แล้ว ก็แบบเอองั้นเดี๋ยวเรานัดไปทะเลกันซะหน่อยจะได้แบบแต่ปรากฏว่านัดกันไปนัดกันมาคิวกว่าจะได้อะครับเออมันค่อนข้างนาน
มัน delay ไปอีก
มัน delay ไปแบบเดือนหรือ2 เดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีแบบหายมีหายกันไปบ้าง
เอออย่างหุ่นที่มันคาดหวังมันได้ดังใจไหมหรือว่า
เออ ก็ยังมีบุญเก่าเหลืออยู่แต่ว่าแต่ถามว่าแบบเป๊ะเป๊ะถ้าบนเวทีไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะไปที่ว่าเรียกว่าไปแบบไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ด้วยความที่เราเป็นแก๊งร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเกือบจะครบปีอ่ะ
ครับ
คิดว่าใครเป๊ะสุด
เทศ
อืม
ผมว่าเทศ เป๊ะ และแบบและเป๊ะมาตลอดและเป๊ะไม่เคยหาย
ก็คือไม่เปลี่ยน
ใช่แล้วแบบเป็นเด็กน้อยที่ตัวใหญ่มากคือแบบตัวแบบคือไหล่มันกว้างมากแล้วมันเป็นหุ่นแบบหุ่นมันบอกว่ามันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นหุ่นนักกีฬาว่ายน้ำจริงๆแบบ
อ่า อืม
ไหล่แบบ กว้างมากแล้วตัวแบบ ตลอดเวลาครับผมซึ่งอันนั้นคือแบบเด็กน้อยเองนะไม่อยากจะเชื่อครับ
อืม แล้วพี่ไอซ์กับพี่นายล่ะ
ก็พวกเราก็เป็นสาย เอ๊ะหรือวันนี้เราจะไอติม
อ๋อ
หรือวันนี้เราจะแบบคุกกี้
ปล่อยไหลเหรอ
ไปเรื่อยๆใช่ครับผมเป็นแบบ
เออ
ชอบขนมฮะเออ
เออ จริงๆเป็นไงพอมันไปทริปนี่หลายคนตั้งตารอแล้วมันก็มีรูปเสิร์ฟมา
<laughs> ครับ ครับ
ตามที่นายตั้งปณิธานว่า
ใช่มีแต่มันต้องมีอยู่แล้วมันพลาดไม่ได้ซึ่งพอสุดท้ายแบบเราไปที่โรงแรมนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยเช้านี้ฟิตเนสก่อนไปออกนู่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีแบบปั๊มปั๊มกันอยู่นิดนึงก็ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้การบังคับแต่ว่ามันจะเป็นฮึกเหิมกันทั้งแก๊งเพื่อที่จะ
ใช่ใช่คือมันเป็นแบบเฮ้ยมาดิเฮ้ยไปไปปะล่ะแบบเป็น feel แบบผู้ชายแบบบิวบิวกันน่ะแล้วก็แบบเป็น feel แบบเฮ้ยใจดีว่าใจใจกันหน่อยไปไปไปแล้วก็เราก็ไปแล้วเราก็ฮึบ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 โอเคถอดเสื้อไปลงลง
ใครบ้าพลังสุด
ลงทะเล ก็น่าจะเทศก็น่าจะเทศอยู่ดีเทศอยู่ดี
ส่วนไดมอนด์นี่ดูง่วงตลอดเวลา
ใช่ ได
เขาไปกับเรา
ไดมอนด์เน้นนอนคือผมงงมากเลยนะว่าแบบบางทีอะคือเออห้องเรามันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้อง
ประตูทะลุเหรอ
ไม่มันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้องแล้วตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเป็น
ห้องรับแขก
living room อะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราก็แบบเล่นกันเฮฮาเปิดเพลงเอ้ยแบบเออสังสรรค์กันเต็มที่ หันมาอีกทีไดมอนด์หลับ
อืม
อยู่ตรงโซฟาแล้วผมแบบ
อืม
แล้วพวกผมรู้สึกว่าพวกเราเสียงดังมากนะแต่ว่าตื่นไหมไม่ตื่นเลยไม่มีแม้แต่ขยับแล้วมันก็จะนอนเป็นสายนอนเป็นแบบ
อืมแสดงว่าเขามาพักผ่อนจริงๆเป็นไงบ้างพอมันสนิทกันขนาดนี้มันมีโปรเจกต์ต่อเนื่องกันมาหรือว่าอยากไปไหนด้วยกันหรือว่าเพราะมัน
มาพักผ่อนจริงๆใช่ครับผม ส่วนพวกเรา ก็ยังมีไปอย่างล่าสุดผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้กับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ยังไปแบบไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ยังแบบชวนไปเนี่ยอย่างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับไปฟิตเนสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบก็ยังอยู่ด้วยกันเมื่อเช้ายังอยู่กับเทศอยู่เลย
อืม
ใช่แบบเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งไปงานมาก็เจอเทศเทศก็แบบไป เมื่อไหร่จะกลับเข้าฟิตเนสด้วยกันเพราะว่าแบบผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับพี่นายด้วยพี่นายก็เพิ่งไปวิ่งมาราธอนไอ้ซิดนีย์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมีช่วงห่างหายกันไปแป๊บแป๊บหนึ่ง2 อาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกได้ไหมว่าไอ้พวกนี้คือแก๊งคนโสด
เรียกได้ไหมใช่
ดูคิดแป๊บนึงคิด
ตอกย้ำ
มองอะไรอะนะ
ใช่ใช่กำลังไม่กำลังคิดอยู่ว่า
ไล่เรียงเหรอ
กำลังคิดอยู่ว่าโสดหมดไหมโสดหมดจริงด้วยใช่
หรอ
ใช่
เอาอีกแล้ว
อ่ะไหนนับใหม่นับใหม่ลองนับใหม่
ไอเข้า อ่ะนับใหม่อ่ะ
ลองนับใหม่
ก็ห้าคนไง
อ่ะโสดหมด
เออ จริงเหรอ
บูมนายไอซ์เทศม่อนโสด
เออ
เออเราเข้าแก๊งไหนแก๊งนั้นโสดหมดเนอะ
หมดใช่ใช่ ใช่ <laughs> หรือว่า
ไอ้อะ
หรือว่า
หรือมันเป็นที่เราเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ my god แย่แล้ว
เป็นไงบ้างมาพอมันมาอยู่แก๊งผู้ชายโสดๆที่แบบว่า
มันก็แบบ
แปลกใหม่มะ
มันก็ไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเฮลได้เต็มที่ <laughs> ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีใครโทรตามเหรอ
ใช่ไม่ต้องแบบเราสามารถแบบไปได้เต็มที่สามารถทำอะไรได้เต็มที่แล้วก็มันเป็น feel แบบ แก๊งคนที่ กลับมาแบบ เรียกว่าอะไรใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
กลับมารักตัวเองเหรอ
ใช่
หลังจากที่รักคนอื่นมานานเหรอ
ใช่เราก็จะแบบรักตัวเองมากขึ้นเราก็จะแบบเอ้ย ฟิตเนสเฮ้ยหุ่นดีดูดีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบเราต้องแบบ independent อะไรอย่างเงี้ย
มีคุยไหมว่าทำไมพวกเราถึงโสดกันนะ
โอ้โหแรงมาก
ไม่
นำ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่คือแบบเรายังไม่เคยคุยกันใน conversation นะว่านั้นว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แล้วมีเอฟบ้างไหมว่าเอ้ยพวกเราก็โสดกันหมดนี่พอมองหน้ากันแล้วอะ
เออ
<coughs> ไม่เคยไม่เคยคิดเองจนพี่ถามเมื่อกี้แต่ก็เริ่มคิดแล้วหรือว่าเอ๊ะ เราเป็นเพราะตรูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจ ครับ
เออแสดงว่าตอนนี้คือโสดกันหมด5 คนเลย
ใช่ ก็แบบ
ดูเหงาเนอะ
เหงาเหงาแต่ก็มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ <laughs> ใช่ฮะไม่อย่างเอาจริงๆตอนนั้นนะผมอ่ะเคยพูดกับพี่นายเลยว่าแบบพี่นายตอนช่วงที่ละครเวทีอ่ะคือแบบเช้าไปฟิตเนสกลับไปบ้านอาบน้ำแล้วไปโรงละครต่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอย่างนั้นแบบอยู่
วนลูป
2-3 เดือนอ่ะแล้วไอ้ก็บอกพี่นายแบบพี่นายเราเจอกัน มากกว่าเป็นเมียกันอีกนะ จริงๆแบบเราแบบเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยผมแบบพูดกับพี่นายพี่นายก็แบบเออจริงแล้วก็แบบหัวเราะหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ ถ้าเป็นคนอื่นเขานี่มี moment แล้วนะ
จริงเนี่ยอย่างล่าสุดผมไม่รู้ว่ายังไงก็เห็นมีคนแบบจับจ้งจับจิ้นอะไรกันผมก็
อืม
เออ ก็ได้แล้วมั้ง <laughs> ตอนเนี้ย คือหมายถึงอะ
เออ
ไม่รู้พี่นายยังไงแต่ถ้าเกิดสักยังไงดี
ลื่นล้มเหรอ
เออไอ
ไออย่างเงี้ยเหรอ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อะฮะ
หมายถึงว่าถ้ายังไงอนาคตถ้ามันแบบ
สัก ยังไงดี50สิ เออสัก50ถ้าเกิดยังไม่มีใครเราแบบเราลองแต่งงานกันดูเล่นๆไหม
แสดงว่าการไปออกกำลังกายมันเลยสร้าง moment สร้างเคมีเหรอ
<laughs> สร้าง moment ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเรารักกันมาก
แล้วพอพูดพี่นายไปพี่นายว่าไงบ้าง
<laughs> ไม่คือยังไม่เคยพูดแต่ว่าแค่
แค่จินตนาการคิดไปเพราะว่าหลายคนจับจิ้น
ลองคิดเล่นๆเออแค่ลองคิดเล่นๆ ใช่แค่ลองคิดเล่นๆ
ได้ไหมช่วงนี้มันก็ได้นะถ้าต้องเล่นวายด้วยกันเนี่ย
<laughs> ถ้าต้องได้มาด้วยกัน โอ้ my god ไม่อยากจะคิดเลย ก็
ไอต้องเป็นนายเอกนะ
อะไรล่ะฮะ
พี่นายต้องเป็นพระเอกเราเป็นนายเอก
โหผมต้องไม่รับเหรอ
หมายถึงว่าเป็นนายเอกเป็นนางเอกอ่ะเออ
ก็ไปรับไงถูกปะ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เออได้ไหม
ไม่รู้ว่าผมยังไม่เคยเลยอะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไงนักแสดงที่เขาเล่นสหเขามาเล่นซีรีส์วายเขาก็แบบ
แต่ว่ามันก็มีคนบอกว่าแบบมันแบบเจ็บนิดเดียวมันเจ็บรอบเดียว
ไม่ใช่มัน moment ไงมันได้ moment
อ๋อไม่ได้ moment
มันได้ moment
อ๋อ ไม่รู้ว่า
จ้องหน้าพี่นายแล้วมีเคลิ้มมา
<laughs> ยังไม่มีมันแบบ
ไม่งั้นพี่จะรอภาพเวลาแบบช่วยกันยก
bro
weight
อ่ะต้องลองดูต้องลองดูต้องลองดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง
อ่ะสุดท้ายแล้วพายได้มาเรือลำเนี้ยถ้าคนจะจิ้นกันอ่ะ
เอ้ยได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าคอมเมนต์อะไรมันมาขนาดนี้แล้วผมก็
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมาพรุ่งนี้ฟิตเนสไปแล้วมันเสิร์ฟมา
<laughs> เดี๋ยวแบบทำคอนเทนต์มาให้แล้วกันเดี๋ยวรอดู
พร้อมเสิร์ฟเหรอ
<laughs> ไปดูใน TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ยหลังเพราะว่าล่าสุดก็ไม่เต้นกับพี่นายก็เต้นกับพี่โอเต้นกับนู่นกับตี้ไปเรื่อยๆฮะใช่
อ๋อเราเคมีสาธารณะเหรอ
ไปเรื่อยๆ <laughs> ผมไอซ์พาริสอยู่ได้กับทุกคนครับ
เออ
<laughs>